ต้องแสดงความเสียใจนะคะเพราะว่าครบรอบ
ครับ
1 ปีค่ะการจากไปของคุณแตงโมนิดานะคะ
อือฮึ ครับ
จากเหตุการณ์ตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา แฟนคลับก็เตรียมจัดงานรำลึกให้คุณแตงโมค่ะในวันที่
ครับ
26 กุมภาพันธ์นี้ที่ท่าเรือพิบูลสงครามค่ะ
ครับก็วันนี้ครับถือว่าเป็นวันครบรอบ1ปีฮะที่เกิดเหตุการณ์ในที่เรียกว่าเหตุการณ์เศร้าในวงการบันเทิงครับเมื่อคุณแตงโมนิดาพัชรวิชยพงศ์นะครับวัย37ปีนะฮะดาราสาวชื่อดังครับมีการพลัดตกจากสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งก็ฮือฮาเป็นเรื่องใหญ่โตตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะพี่ก้อง
บริเวณใกล้เคียงกับสะพานพระราม7ครับที่เขตจังหวัดนนทบุรีนะครับโดยเสียชีวิตเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ครับก่อนพบศพวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 ฮะขณะนี้ครับเรื่องของในส่วนของคดีความเองครับอยู่ในช่วงของชั้นศาลครับแล้วก็ส่งผลกระทบมากมายกับคนรอบข้างของคุณแตงโมฮะ
ค่ะ
และรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยครับท่ามกลางสังคมที่ยังคงมีข้อถกเถียงถึงเรื่องพยานหลักฐานมากมายถึงปริศนาการเสียชีวิตของคุณแตงโมเองครับแล้วก็ยังคงรอคอยคำตอบในเรื่องของในส่วนของกระบวนการยุติธรรมครับ
ค่ะส่วนคุณแอนนาทีวีภูนะคะเพื่อนซีของคุณแตงโมค่ะก็โพสต์ Facebook ถึงเพื่อนสนิทว่าถ้าย้อนเวลาได้จะให้ไม่มีวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 1 ปีที่ไม่มีแตงโมนะคะก็ยังรู้สึกว่าคุณแตงโมเนี่ยยังอยู่ในใจเสมอค่ะแมวทุกตัวยังสบายดีค่ะปู่เตอร์มีลูกแล้วนะเมเปิลลูกแบมบี้ก็ไปหาเธอแล้วโดยของสะสมเธอยังอยู่ดีเหมือนเดิมรถพยาบาลของเธอยังวิ่งช่วยคนทุกวันรักและคิดถึงเสมอค่ะซึ่งโพสต์ดังกล่าวก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากทั้งนี้แฟนคลับดาราสาวแตงโมนิดานะคะก็ร่วมใจจัดตกแต่งที่ท่าเรือพิบูลสงครามสวนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะเพื่อเตรียมจัดงานรำลึกครบรอบ 1 ปีซึ่งงานจะจัดขึ้นในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2566 ที่จะถึงนี้ค่ะ
ครับขณะเดียวกันครับในส่วนของคดีความเองครับก็ยังต้องคงดำเนินการกันไปอย่างต่อเนื่องครับรวมถึงคดีต่างๆที่งอกออกจากคดีหลักครับโดยเฉพาะการแสดงความคิดความเห็นรวมทั้งการออกมาเขาเรียกว่ากล่าวหากันไปมานะฮะ
ค่ะ
ของผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับซึ่งตลอด1ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังมีทั้งดำเนินคดีกันแบบจริงจังและมีการปรับความเข้าใจแล้วก็เจรจากันครับยกเลิกการดำเนินคดีกันถึงหลายสิบคดีครับซึ่ง
ค่ะ
คดีที่ยอมจบยอมถอนแจ้งความดำเนินคดีนะครับส่วนใหญ่จะเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาครับและคดีผิดพรบคอมพิวเตอร์ครับแต่อย่างไรก็ตามฮะสำหรับคดีของแตงโมนะครับยังมีผู้ที่เกี่ยวข้องถูกออกหมายจับอีกหลายคนครับที่เจ้าหน้าที่ยังต้องจับตัวมาดำเนินคดีไม่ได้นะครับ